สบายดี สวัสดีมาทุกคู่ทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
วันนี้ทุกคนน้องดีมกับชิมากินนี่สิมันตกกุ้งเนาะโดนๆที่สิได้กิน
เฮ็ดเงือกขึ้นได้นึงไว้เดี๋ยวมันลุกไปกลมเห็นว่าเงือกตัวนี้กอง
อ๋อ
อืม
โดนๆทีนะทุกคนได้กินนี่
มามานิดนึงค่ะนั่งมานี่
อืม
ตัวรุ่นนี้ก็
งั้นเข้ามาอยู่ตรงนั่งนี้
ธรรมดา
ธรรมดาเลย
นี
นี่ทุกคน่ กุ้ง
เดี๋ยวอันสิมา
ซึ่งว่ากุ้งนี่แม่นอัน พี่สาวแม่น้องดีมซื้อมาต่อมาฝากเด้อเนาะ
แมน
เพิ่นมาเที่ยวปีใหม่เพิ่นกลับเพิ่นกลับมาบ้านมาเที่ยวพุธสงกรานต์นะเพิ่นซื้อมาให้หล้านๆได้กิน
อืม
เพราะว่าเพราะว่าลูกหล้านนน้องนุ่งล้านบ่สู้บ่ค่อยได้กินแล้วเพิ่นเราซื้อมาฝาก
แมนซื้อมาฝากเลย แต่ตอนนี้เพิ่นกลับแล้วเนาะ
กลับหมดแล้วเสียงไม่เวิร์นเปี้ยนเลยเนาะฮ้องเพลงทุกมือ
ฟังเพลงทุกมื้ออ้อ
สามมือ
ข้างหลังบ่เอาบ่มีเอาออก
นี่ทุกคน
แซ่บไหม
เราเลยทุกคนตำไม่เวิร์นทำ
สำหรับอันส้มๆเลยมื้อนี้นะตำแกงง่วง ผู้ใดง่วงง่วงๆละมา ตาซื่นเลย
ตาซื่นตาบานเลยสิวะ
อืม
อืม
โอ้ไม่เวิร์นบ่เอาขี้ที่อยู่ข้างหลังออก
วิ่งเป็นโตเลยออกเองเด้อ
เนาะ
เอาออกเองเหรอ
บ่ได้มีเวลาออกให้เลยทุกคนเนาะกุ้งนี่แม่น้องดาปิ้งเนี่ยทุกคน
อื ม อืมเดี๋ยวติดตามอืม
แค่ปอกก่อนค่อยมาปิ้งเพอปอกมันสิง่ายกว่า
มันดีบ่ตำล่าค่ะทุกคนกินหมดบ่เนี่ย
มืดแน่นอนแซ่
หมด
อืม
บอันนี้
บ่ค่อยไล่เลย
เขาเลยเอาไปให้ตลอดทุกคน
อืม
พอแล้วเราไปเวียกเนาะส่องมาพอแล้วก็กินบ่ได้ได้ตำนะ
เผ็ด
เพราะว่าพอแล้วเจ็บกระเพาะ
อืม
เดี๋ยวกินตำแล้วไม่เบิ่นสิไปซอกยามาต้มพอแล้วกิน
เนาะ
อืมขี้ออกเลยมันเผ็ดมันแพ้มาไอดินตกตกแล้ว
อืม แบบ
หาลูกเอาบ่งเสียง
บ่ฮู้
วันนี้พักผ่อนมื้อนี้
บ่ได้ไปใส่
อืม เจ้านี่แม่ไปเฮ็ดเองเหรอ
ลุงซิ่งเฮ็ด
เหรอ
ตำซั่วขนมจีน
สูตรเด็ดแม่เวิร์น
หรือว่าเอิ้นข้าวปุ้นเนาะ
อุ่น
ลาวเอิ้นว่าข้าวปุ้น
ผู้ชายผู้สิเอิ้นว่าขนมจีน
ขนมจีน
แบบเรียกต่างกันมากเลยอะ
เสียงปุ้นนี่พอดีมาจากประเทศจีน
อืมมื้อนี้เสียงเสียงเพลงมิดมิดเลยอะเนาะ
ว่ะ
อืมเนาะ
บ่มีว่ะ
มีได้เสียงแว่วๆไหมคะ
เราทำอะไรอันนี้มันเขายังยังพันเลิกลายัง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 ไว้บางคนบางคนยังเจ็บน้อย
อื่นบ่ได้สิมี
เจ็บลูก
แบบ
อืมนะสุดยอดเลยทุกคน
ถ้าคิดกินนี่ กินหมดแน่นอน มีหยังกินกินหมด
ถ้าบ่แม่น
เริ่มดังละเสียงเพลง
เริ่มบรรเลงแล้วดิ
ใส่แจ๋วก็คืออยากบรรเลงสิดอก
อืม มาเด้อทุกคนมากินนำกัน
แม่น
โดนๆทีได้เห็นน้องดิวกินอาหารทะเล
แม่
ปกติก็บ่ได้กิน
แม่ว่าบอกก็จะปอกกุ้งคือปอกง่ายง่ายแหละ
อืมมันสุกมันบ่สุกเขาบ่เคยปอกเขาบ่ฮู้ปอกเด้อ
นี่แหละ เห็นกระป๋องหน่อยเนาะ
ดึงออกเป็นโซบเลยเนาะ
อืมนั่นแหละ
กุ้งดิบปอกง่ายกว่าแม่
หือ
กุ้งสุกปอกบ่ค่อยง่าย
หืมใช้มันสุกปอกง่ายก่อนดิ
อืมดิบปอกง่ายมื้อนั้นน้องปอกอะแม่เคยมาว่า
นั่นน่ะ นั่นบุกนี้เลยนะอืม วันนี้มายั่วน้ำลาย PPFC
ฮะ
อืม
ทุกคน เบิ่งแม่เวิร์นกินเมื่อจักอัน เบิ่งจักหัวกุ้งได้เลย
ได้สาม
น้องสองแม่เวิร์นซี่
นี่คน
อันนี้เอามา
กุ้งนึบๆ
ใช้ไปก่อน
อืมแบบ
เพิ่นเอาพระขึ้นแล้วมือเนาะ
ไม่หรอ
อืม
ขึ้นแต่จักโมง
อืมเพิ่นตีกลองอะดิ
เอาขึ้นตอนตีกลองวะ
ตีกลองแล้วเพิ่นก็เอิ้นเพิ่นเด้คารวะอันเด้ขึ้น
ก็เดี๋ยวว่าอันเป็นไข้แดงๆก็เขาขึ้นบ่แม่น
โอ้โหย
ก็เดี๋ยวว่าอันทีวีแจ้งเตือนสิบ่แม่นเนาะ
นึกว่าตีก็เจ้าไปอันเพนอันเด้อฮะสำหรับ
หือ
ป้ากุ้งตัวนี้คือว่าหยาบ
เพิ่นซี่คือสิบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดทุกคน
แม่นเผ็ดเด้อทุกคน
ไม่ว่าใส่ว่าเพชรดิบที่บอก
อืมเผ็ดบ่ค่อยหลาย
อืมสี่ห้าคน
อืมเผ็ดเนาะ
จากบอลที่บอกเอาเพชรละ
อืมข้าวตำแซ่บค่ะ
อืมนั่นหมายว่าตัวซุกเราสิเอาง่ายเลยสมองเรา
อืม
อยากง่าย
แซ่บ
กันตัวซุกเราเปลือกแห้วละมันบอกว่า
อยู่ไทยนี่พุทธสงกรานต์นี่แล้วมื้อใดน้อนี่เนาะ
แม่นว่ะ บ้านน้องดิมนี่เพิ่นยังเรื่อง
แล้ววันที่สิบหกแล้วเมื่อวาน
แล้วเมื่อวานแต่บางบางบางคนก็ยังลิ้นอยู่หั่นน่ะแม่นเนาะ
อืมแต่ว่าบุญแท้ๆแล้ววันที่สิบหก
อืมนั่นแหละ
มื้อนี้วันที่สิบแปด
สิบสี่สิบห้าสิบหกเลย
มีสามมื้อได้ยินซ้ำเห็นเขาเฮ็ดกัน
วันที่พักผ่อนมื้อวันจันทร์
ไปโรงเรียน
ลงเหียนต่อน้องอยู่ตรงนี้
ป้าบุญสงกรานต์อ่า บางน้องดิวเอาโทรศัพท์เมียนำแม่ส่วนหลายแม่นเนาะเพราะว่าย้านน้ำถูกรักษาบ่ได้หรือว่าบางมื้อก็อยู่เรือนเอาน้องน้องยี่ก็เล่น
บางมื้อก็อาบอยู่อ่าง อ่างเซก็ยังบ่แล้ว
ชึบชึบชึบแกะ
จริงๆจริงๆแม่ไม่ได้ตำล่าอยู่เลยเลยแม่หยิบมาหน่อยนึงก็ดิมฮุบมาซะอีก
อื้อหือ
อ่าคำหนึ่ง
แม่ แม่
เอาแบตมืดได้หันจังมามันบอกไอ้ดีให้แบตมืดมา
มากินนำกันไหมดิ
แหน
มาไหม
อ้าว
อืม
เบิ่ง
ดีไปหมดพัดลมไว้ไหม
โอ้แบตมืดเลย
โอเคนี่บางอย่างไรไหมมานั่งนี่
เอาให้ดิเอาเช็ดมือเรานี่ค่ะให้แม่ละมอดเลย
อีกาย
ดีนั่งลงฮัท
นั่นนี่
ด้วย
แม่แกกูแน่
ด้วย
น้ำเสีย
เด็ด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 
ว่าดีลิ้นหมดสูตรเลยแต่ยังเข้ามาได้ไหมแต่บ่เห็นได้นะ
เห็นแต่แม่คนเดียวเลย
ไม่เนาะ
เห็นแต่แม่เต็มจอเลยได้ยับมาไหมลูก
เห็นแล้ว
แม่แม่แม่ ยับเข้ามาอย่ามาบ่เห็นเออ
อืม
เห็นแต่แม่คนเดียวได้เนาะ
แม่นอืม
น้องที่ลิ้นโทรศัพท์จนแบตหมดดับหน้าจอดับกิ๊กเลยทุกคน
ทุกคนให้แม่
ทุกคน สงกรานต์ปีนี้เบิร์ดไปลินสิเดอลินแต่อยู่น้ำสาร
ที่แบบมื้ออื่นก็ย้ายโควิดน่ะ
แม่
อะไรล่ะนั่งลง
มันคลิปอันไอ้ว่าคำเพิ่นไปตัดนะทุกคน คนหลายหลายแหละ
รถหลายหลาย
แม่นบ่
อืม
อืม
เลี่ยนกันเลยนะแม่รถเยอะกับไปหลายคันรถจักรก็เต็มอยู่หั่น
แม่จึงว่าบ่ไปตาดมือบุญมันคนร้าย
ทางก็เอาแค่แบบนี้เนาะ
กระเบึงรถและแม่เลียนทราบลาบเลย
เต็มเลยนะ
น้ำก็ไปสีแดงๆ
มันอาบหลายเด้
อืม
พระเจ้าจะเรียนสีสภาพเลย
แม่ เอาอันแม่นอันคล้ายๆอันบุญปีใหม่แล้วก็เนาะให้ไปเนาะ
รีบแล้วนี่แม่ไปซากร้านมอถล่มไม่ได้แล้วไปเพิ่งเอาคงหันออกใส่แล้วก็มันสุกแล้วก็คีบออกแบ่งมาส่งให้พ่อส่งเอาน้ำให้น้องพร้อมไม่ง่วงไปที่โต๊ะขอบคุณลาลานะ
แบบนี้กัน
คือมันเนาะ
นอกมีอันสามสี่ฟ้าง่วงกินได้บ่ดีเพชรได้ลูก โอ้ดีบ่เพชรว่ะ
มันเอาออกเด้อ
เอาโทรศัพท์เนาะ
เจ้ายังเจ้ายังไม่แม่เซ็ตเหงื่อได้ลูกเซ็ตมือกันหมด
อืม
โอ้ยลากินได้วะลูก
อืม
เผ็ดเผ็ดได้เผ็ดสาธุเนี่ยไม่ว่าลิ้นโทรศัพท์แม่แบตกันหมดผู้ใดเห็น
ไม่ได้
เออ
อะไรเรียนเด็ก
ไอ้ดาลิ้นแบตไม่หมด
อืม
สาธุอืมว่าไผลิ้นหมดก็แบต
ไม่ได้เรียนเด็กแม่หมด
แม่น
อืม
โดย
โดย
ได้ดาลินจะได้แต่กินหมด
ได้ทุกคน
บะ
มันคือจะบ่
มันเต็มนะ
อืมอืมได้เลยทุกคน
อื
ไม่ได้บอกให้ด้วย
ม ระวังลูกเผ็ดเด้ออืมเอา
อืมเฮ้ย
เนี่ยอืม
อืมเดี๋ยวก็
เฮ้ย กัดลูก
เพชรเอาน้ำไม่ได้กินนะ
ได้น้ำได้
ลูกไปเอาลูกเอาห้ากันย่างนะฮะ ไปไปให้เอาน้ำให้น้องดิ
อืม
ถ้าดีของพี่
แล้วก็ช่วยคน
ทุกคน
อืม
ขอตัวหนึ่งแกไปนำทาง
เอาอีกแมว
แมวแมวเอามันไปกินดูลูกจับมันไหม
มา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 
ฮ้อนจัดๆเลย
อันนี้เนี่ยมาทางนั้นที่บ่เห็นเออดาก่อ
ดีเอามาไหมมันบัง
อืม
ทำแยกกันได้เนี่ยเอาใส่นี่
น้ำเกี่ยว
ว่าเอาตัวนี้เอาตัวนี้
ไม่ป่ะ
กินของเปลือกก็แซ่บแล้ว
เสะเสะเสะเดี๋ยวมาเลยอ่ะกินกินบ่เห็นสับ
ใช้เปลือกมันจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เห็นซ้ำละมันไม่ใช่อันนี้ไปเถอะอืมเอ้าพูดพูดพูดเด้อมากินนำกันเด้อยังจานบักไง
แม่ เอากันทำ
น้องรีบกินเบิดในแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทัน
นะญาติกันวะ
ทุกคนบริญญาแล้วส่วนหลายน้องดาวไปกินหลายเวลา
อู้แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่กินตัวนี้จังบ่เผ็ดอันนี้
นี้
ด้วย
แม่สุกแล้วมันแบบแห้งอะติดนี้เนาะ
ใช่บ่
อ่ะ
บ่เอาข้างออก
วันใหญ่สิได้ลองกินอีก แม่ลืมเอาหารออด
โดย
แม่ลืมเอาห่างออก
ที่
เอา
อืมที่มัน
ขี้กุ้ง
เนี่ย
ที่จะเอาที่จะเอากินข้าวกุ้งมากิน
โอ้
น้องเราร้ายมากเลย
ให้เราขอแค่แม่
อืม
เดี๋ยวขอแค่แม่
ขายอยู่บอนเดอร์
ขอแค่แม่
นี่วะ
เกลียด
ฮะ
จีเรื่องฟ้า
อยู่บอนไหน
ที่ว่าบางทีแค่แม่หรอกที่แต่ว่าไม่กุน
อืมไม่กินน้ำไอ้ดีเดี๋ยวบอก
ฮะกินน้ำนี้
อืม
อืมกินน้ำมือเกลือเพชร
กินน้ำหมูเยอะนี่จะบังแม่ดีนะ
จ้ะ
อุ้ยปาบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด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 บ่ดีนี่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 
อ่า บอด
เอาลงดีดิลูกีขอยองดีดิลูกขีอยอง
บอด
เอ๊ะ
เดี๋ยวเพิ่นหายปะน้องลูกน้องเฮ็ดสีเอาเฮ็ดน้องสีเสาแล้วจ้าเออ
เฮ็ดเฮ็ด
น้องความขวบก็ไหม
เอาอีก
โอ้
โอ้โห
โอ้โห แกะยากมากเลย
พระเจ้าเพชรซื้อเราดิเนาะมือออกมา
เออเนาะ
ดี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 
โอ้ อืมโนโนดีนะ
ไอ้ดีเว้าระบบฟังควบนะฮะไหนดีนะ
ให้ไปทางไหนไปดิ
โอ้เป็นไผมาพุ่น
ไม่เคย
โจรบ่
นั่งดี
บ่แม่นโจรผี
โอ้
ผี
อุ้ยเฮ้ยยาน
อืม
โจรดิ
โจรโจรไปอ่ะนอนอืมนอน
โอ้ย
นี่เป็นโจร
นี่เป็นโจรอุ้ยยานเลย
ห่วย ยานดียันโจร
เฮ้ยหนีก่อนหนีป้าก่อนนี่เป็นโจรแล้วนี่อะไร
เอาหันอ้อนละวะ
ฮะ
เอาหันอ้อนละวะ
ออกแล้ว
เอาเอาอ้อนละ
โดย
เออ
เอออีก
เอาออกละเด้
เอาละ
โดย
ที่กาก้าพูดแม่มากินก่อน
โอ้
อย่างก่อนพลังอย่างก่อน
เดี๋ยวขับกุ้งไอ้แม่มากินไอ้พ่อก่อนนะ
ค่ะ
เอาจุงมาให้ไอ้พ่อ
อันนี้คนนี้
โดย
อืม
ไอ้ย่าเขากินน้ำเผ็ดเลยเด้อ
เอาดี
อุ้ย คนสงกรานต์วะฮะเอ้า ทุกคนเปียกเลย คอกิน เอาตัวนี้ไม่เซ็ตหนาว แห้งเพชร อาบน้ำเลยทางเพชร
น้ำเขา
ได้เอดี้เอาน้ำไปเอดี้ทำอะไร
สบายที่คนเก่งน่ะ
อย่าน้ำเย็นเอาน้ำอุ่นไม่ให้แม่กินเด้อ
อาบีบน้ำอุด
อื
ไปไป
ม
จะลักเอาน้ำเย็นมาได้แม่กินแม่ตื่นแม่ตกใจได้กินน้ำเย็นนะ
โดยอืด
แม่สิเก็บกุ้งไว้ให้เด้อ
โด
เอามาเอามาเต็มจอกเลยเด้อ
ย บ่ได้
โอ้น้องหน้าอาบน้ำน้องดีฮดเมื่อกี้นี่
สงกรารไหม
น้องดีลิ้นสงกรารกับน้องด้าเอาแค่ไปไหมยังที่มันลอกงูอยู่
เฮ้ยอยู่นี่ทุกคนตอนนี้ก็เจียงแซะเลย ดีเอ็มบอ
อิ่มเลย
ยกบัวเนี่ย
อยากโป้ได้ขันอิ่ม
ยกบัวได้
อยากโป้ไม่ดีเก่ง
ยกบัวได้ไหม
ทุกคนตำนี่บแซ่บซ้ำ
อ่า โง่แซ่บแซ่บแหละจนมืด
บแซ่บ
โอเคทุกคนดูจบคลิปนี้ให้ดีไหมดู
จะไม่พูดแต่ต่ำบ่แซ่บแต่
จบคลิปเร็วไหน
บิว
แท้ว่าทุกคน
ดินตะลกดิจบ
อันนี้จบคลิปบางทีจบคลิปเป็นบ่
อยากกินอ่ะ
อืมใช่เฮ็ดเฮ็ดนะ
โอเคทุกคนคลิปนี้น้องดีมน้องดา
ดู
น้องดีน้อง เอ้ย แม่เวิร์นก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนที่แรกก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าจนต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากสองน้องนี้บ้างนะ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีทุกคน
บายดี
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
บายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุบนะเออ